สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่แม่น้ำบางปะกงนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมมาตกปลาที่บ้านลุงเปี๊ยกนะครับที่นี่เขาจะเรียกกันว่าบ้านลุงเปี๊ยกนะครับเป็นที่ที่เอาไว้ให้นักตกปลาสามารถเข้ามาตกปลาในบริเวณบ้านของลุงเปี๊ยกได้นะครับแล้วก็ตกได้ฟรีด้วยนะครับมีข้อแม้ว่า ต้องใช้เหยื่อของ ที่ลุงเปี๊ยกขายเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นเหยื่อกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งน้ำเค็มหรือว่ากุ้งตะเข็บอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะมีขายในราคา2บาทกับ3บาทครับแล้วแต่ไซส์เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆตรงที่สามารถตกปลาได้ก่อนครับว่าเป็นยังไงบรรยากาศดีมากครับที่นี่วันนี้ผมมาถึงก็เช้ามากนะครับเพราะว่าตั้งใจจะมาเช้าเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็จะมาจับจองที่นะครับในทำเลที่มันสะดวกต่อการตกปลาหน่อยโอเคไงเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆครับว่าเป็นยังไง และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของ บริเวณบ้านลุงเปี๊ยกนะครับ มีที่ให้ตกปลาหลายจุดเลยนะครับข้างในนี้จะเป็นจุดที่อยู่ด้านในสุดนะครับ จะมีซุ้มเล็กๆนะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะมาตกกลางคืนลุงเปี๊ยกเขาบอกว่าเปิดให้ตกได้24ชั่วโมงเลยนะครับเพียงแต่ว่ากลางคืนเนี่ยยุงมันจะเยอะ ถึงเยอะมากนะครับถ้าใครก็สายลุยๆก็ เข้ามาตกกลางคืนได้แต่วันนี้ผมมาถึงตอนเช้า นี่เขาจะมีราว ให้วางคันเบ็ดอย่างนี้เลยนะครับโล่งๆนะครับ ตีได้ไม่ติดต้นไม้อะไรครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นอีก มีหลายจุดอันนี้เป็นหนึ่งซุ้มแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่มีราวให้อย่างนี้เลยนะครับ นั่งมีร่มไม้นะครับ แต่ละจุดก็จะมีไฟแบบนี้ แล้วนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ตกกี่คันก็ได้นะครับไม่เสียเงินนะครับเพียงแต่ว่าต้องซื้อเหยื่อ ของทางบ้านของลุงเปี๊ยกเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ มีไฟทุกจุดนะ นี่วิวบรรยากาศดีมากครับ แม่น้ำอันนี้เป็นแม่น้ำบางปะกงกว้างๆเลย แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับทริปนี้ผมจะตกทางโซนด้านนู้นนะครับเอารถไปจอดแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูหมายที่ผมจะลงตกปลาในวันนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งซุ้มนะครับซุ้มนี้ค่อนข้างดีเลยครับ สามารถหลบแดดหลบฝนได้ครับพื้นก็ดี นี่เป็นซุ้มอีกโซนหนึ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายของบ้านลุงเปียกนะครับ นี่ มีราวให้เหมือนกันครับ แล้วก็มีหลอดไฟ แต่วันนี้ผมเลือก ซุ้มโซนซ้ายสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ <laughs> ตรงนี้นะครับ ลงได้หลายคันอยู่ วันนี้ผมก็มากับน้าอุ๋ยนะครับ2 คน ตอนนี้เพื่อนทิ้งหมดแล้วเหลืออยู่2 คนนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอตัว เตรียมอุปกรณ์ เพื่อจะไปตกปลาก่อนเดี๋ยวจะไปดูเหยื่อที่ใช้ตกด้วยครับว่า เหยื่อที่เขาขายของบ้านลุงเปียกนะครับ กุ้งแม่น้ำตามที่เขาบอกนะครับ ชื่อ เทียบเลยอันนี้ป้าเลี้ยงเองหรือว่า
มันตัวนิดเดียวแล้วมาใส่แล้วมันโตขนาดนี้เลยเนี่ยปลาหมึก
ปลาหมึกแสดงว่านี่น้ำเค็มใช่ไหม
เค็มปีอ่ะแต่มันเคยได้เป็นตัวใหญ่กว่านี้
ไม่ดู
ตายแล้วมั้ง เอ้ยยัง
อันนี้ไซส์2 บาทกับ3 บาทปนกันเนาะ ตัวเบิ่มเลยนะ
ตัวใหญ่มันกินได้
โอ้
ครบแล้ว
โอเค นี่ครับเหยื่อ ที่ซื้อมานะครับผมซื้อมา30 ตัวนะครับไซส์2 บาทกับ3 บาทอันนี้น่าจะเป็นไซส์2 บาท ตัวกลางๆพอดีเกี่ยวนะครับ แล้วก็ไซส์3 บาทจะตัวค่อนข้างใหญ่หน่อย นี่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ากุ้งอะไรนะครับแต่ผมอะ รู้จักมันในนามกุ้งตะเข็บนะครับ นี่โอ้ย โดดสุดๆอันนี้ไซส์3 บาท กุ้งที่ลุงเขาเลี้ยงไว้เองนะครับ ก็มาตกฟรีแล้วยังไงก็อุดหนุนเหยื่อของลุงเขาหน่อยนะครับซึ่งแม่น้ำบางปะกงก็เนาะปลาก็จะกินเหยื่อประเภทนี้อยู่แล้วนะครับที่นี่ก็ หลักๆก็เป็นปลาหางกิ่ว รับแขกเลยนะครับแล้วก็ปลากด ปลากระเบนมีบ้าง มีปลาอะไรอีกนะ ปลาดุกทะเล แล้วปลามาก็จะ มีเป็นช่วงๆนะครับตามที่น้ำมันไม่ค่อยเค็มช่วงวันที่ผมมาเนี่ยน้ำเค็มมากนะครับ ลุงเขาบอกว่าปลาดุกปลาม้าเนี่ย จะมาช่วงเดือน 7 มีแต่ตอนนี้ก็มีหลงๆมาบ้างครับแต่ว่าไม่เยอะ หลักๆก็จะเป็นปลาดุกทะเลปลากดแล้วก็หางกิ่ว ยังไงเดี๋ยวผม เตรียมอุปกรณ์ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ จะ7 โมงแล้วนะครับ วันนี้มาถึงแต่เช้านะครับ แต่ว่าทางเข้ามันค่อนข้างมืดเลยรอเวลาให้ฟ้าสว่างก่อน ถึงเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทริปนี้จะมีผลงานไปฝากนานาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นลุงเปียกนะครับเจ้าของที่เจ้าของบ้าน ก็ผมแนะนำไประดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ลุงเปียกแนะนำอีกทีหนึ่งกับมากฎกติกาที่นี่ ว่ายังไงนะครับ
<laughs>
เอาเลยครับลุง
ไม่ถ้ามากุ้งมาอย่างเดียวอะไรมากินได้หมดเลยจัดอะไรหมูกระทะ
อ๋อก็คือเอาของเข้ามากินเพราะว่า
เอาของมากินได้เลย
ใช่แต่ว่าเหยื่อต้องมาซื้อที่นี่
ฮะ เหยื่อมาซื้อที่นี่อย่างเดียวผมเปิดไฟให้
แล้วก็ไม่เสียค่าตกด้วย
ผมเปิดไฟให้อะไรทุกอย่างไม่ได้คิดอะไรเลย
ครับ24 ชั่วโมงด้วย
ขายแต่กุ้งอย่างเดียวฮะ24เลย
โอ้แจ๋ว ครับประมาณนี้ไงเดี๋ยวให้ลุงเปียกบอกเบอร์ไว้หน่อย
ฮะ
บอกเบอร์ของที่นี่ครับ
ผมจำไม่ได้
อ้าว <laughs> จริงเหรอ
<laughs> จริงผมจำเบอร์ไม่ได้ต้องเปิดดู
เดี๋ยวผมดู
ผมจำเบอร์ไม่ได้
เบอร์ลุงเปียกนี่นะครับตามนี้เลย
ดูเบอร์ตัวเองได้อ่าฮะ
เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็นแล้วผมต้องดูไปผม
เบอร์ 062นะครับ
อ่า
640 8013ยังไงใครจะเข้ามาตกก็โทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับโอเคขอบคุณลุงเปียกมากครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แดกไม่รู้เรื่องเลย นี่ มาแล้วครับตัวแรก ปลาที่นี่ กินเบากว่ากระแสน้ำนะครับ เราจะไม่ค่อยๆรู้เรื่องครับเก็บเบ็ดมาก็จะได้ปลาแบบนี้นะครับ เหยื่อกุ้งนะครับของที่นี่ครับหั่นเป็นชิ้นๆ ปลากด ปลารับแขกของที่นี่ครับ ตอนนี้ก็9 โมงเช้าแล้วนะครับเวลาผ่านไปไวมากนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเกี่ยวกุ้ง ตัวใหญ่แทบจะทุกคันเลยนะครับหวังผลปลาใหญ่นะครับปลาเล็กนี่ไม่เอาเลย ก็ถ้าได้ก็คือได้นะถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้ววันนี้อากาศก็ ครึมๆมากครับ <laughs> ดูท้องฟ้าไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับผมไม่ได้ดูกรมอุตุด้วยแต่มีโอกาสที่ฝนจะตกสูงมากๆครับ อากาศวันนี้ ลมเริ่มมาครับ ฟ้ามืดตึ๊บเลยอะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับฝนแต่ว่ายังไงมันมีซุ้มมีหลังคาอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีที่หลบฝนอยู่ ก็เดี๋ยวมีเวลาอีกหลายชั่วโมงอยู่นะครับเดี๋ยว เราติดตามรับชมกันต่อไปครับว่าจะได้สักตัวหรือเปล่านะครับวันนี้สำหรับปลาหางกิ่ว ที่บางปะกง ปลาเล็ก เหี้ย โดนเหี้ยแล้ว ทั้งแก๊งเลยมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ยวะ โอ้ยเหี้ยอุ้ยมานี้ก่อน ตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงแล้วนะครับฝนก็ ตกเบาลงแล้ว แต่ว่ามันไปพอดีกับช่วงหัวน้ำลงพอดีนะครับ น้ำแรงมากนะครับแล้วก็น้ำลงเยอะ เบ็ดผมก็เจอทางมะพร้าวรวบ5คันรวดเลยนะครับ กู้มาได้แค่3คันนะครับอีก3คันก็ ขาดกระจุยนะครับ คิดว่าจะยังไม่ผูกนะครับตีทิ้งไว้แค่3คันเพราะว่าน้ำแรงมากครับตอนนี้ ดวงไม่ดีจริงๆครับไม่ได้เช็คพยากรณ์อากาศนะว่าวันนี้มีฝน ก็อยู่ถึงเย็นครับ ต้องเอาให้ได้สักตัวนึงครับทริปนี้ จะพยายามให้ถึงที่สุดครับเดี๋ยวดูกันว่า ช่วงบ่ายๆเย็นๆครับ จะพอมีผลงานหรือเปล่านะครับทริปนี้ก็เช่นเคยนะครับผมใช้เป็น ตัวเบ็ดจินดามณีนะครับเบอร์11นี่นะครับ เบอร์11 2ตัวนะครับใช้เหยื่อ กุ้งเป็น นี่ เกี่ยวหัวท้ายนะครับ ตัวแรกก็เกี่ยว ข้อที่2ทะลุขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วตัวที่2ก็เกี่ยว ข้างแก้ม ก็จะได้มาประมาณนี้ เป็น2ตัว แล้วก็ตะกั่วเม็ดใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าน้ำแม่น้ำบางปะกงนี้ ค่อนข้างแรงมากๆประมาณนี้ครับสำหรับชุดสายหน้าของผมนะ เป็น2ตัวเบอร์11ของจินดามณีครับ อุ้ย ถอนหน่อย ใหญ่ป่ะไม่รู้ โอ้ไอ้หน้า โอ้ดึง ตกใจนะครับ นึกว่าหางกิ่ว กินกุ้งตัวเบลเลอร์เลยนะครับ
กดน้อยกดน้อยถอยหลัง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ โอ้ผมไม่คิดว่าเป็นหางกิ่วนะครับ มาจนได้นะครับ ฟ้าฝนไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ คลิปนี้ <laughs> ใช่ไหมอยู่ ปรากฏตัวไซส์ใช้ได้ครับ กินเต็มๆนะครับ แต่ที่นี่มันใกล้ซุ้มสลันใช่ไหมครับ
ก็เนี่ยผมว่าว่าอยู่
อ๋อไอ้ที่บอกนอนได้6 คนน่ะเหรอนั่นน่ะ อ๋ออันนั้นซุ้มสลัน ไม่ไกลเหมือนกันนะฮะ28 โลขึ้นไป อันนั้นเขาเป็นแพล่องนะไปพาไปตกกุ้ง เนี่ยเลย
เออเออใช่ที่มีพี่พาคนไปด้วย
ใช่
คนนึงอะ
ตัวใหญ่ไหมเนี่ย มันเหมือนปลาดุกธรรมดาไม่เหมือนปลาดุกทะเล ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับผมก็เก็บอุปกรณ์ หมดเรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวกลับบ้านนะครับทริปนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ด้วยอุปสรรคต่างๆนะครับตั้งแต่ฝนตกตั้งแต่เช้านะครับแล้วน้ำก็ แห้งแบบ ลงเยอะมากครับจากที่มาครับ แล้วก็เงียบเลยนะครับ น้ำแรงด้วยนะครับ ผมก็โยนได้แค่ริมๆครับโยนไปไกลไม่ได้ติดสวายใต้น้ำ วันนี้ก็เลยได้พวกปลากดน้อยๆไป 2-3 ตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถือว่ามาเปิดหมาย ให้สำหรับคนที่ อยากจะมาหาหมายที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ เสียแค่ค่าเหยื่อครับอย่างที่บ้านลุงเปียกนะครับเขาให้ตกฟรีนะครับ มี ไฟให้มีศาลาให้หลบร่มหลบแดดได้นะครับ ใครอยากจะมาลองนะครับ มีฝีมือตกปลาหางกิ่วเก่งๆนะครับ ผมไม่ค่อยเซียนปลาหางกิ่วเท่าไหร่ ลองมาที่ บ้านลุงเปียกได้นะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ ในคลิปนะครับ แล้วก็คลิปนี้ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลากลับก่อนครับ เพราะว่าไม่อยากออกมืดมาก เพราะว่าทางเข้ามัน ค่อนข้างออกยากครับ ทางมันแคบแล้วก็ตอนนี้เละมากนะครับ เพราะว่าฝนตก เดี๋ยวยังไงทริปหน้านะครับ ผมจะพาไปตกปลาที่ไหนนะครับ ฝากติดตามรับชมด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะครับ ยังไงวันนี้ผมและน้าอุ๋ยนะครับ เป็นตากล้องให้อีกแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ